เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา บริษัทอุตสาหกรรมการเกษตรเขาค้อ จำกัด โครงการอุตสาหกรรมการเกษตรเขาค้อ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ จัดงานวีรบุรุษเขาค้อ นักรบพระราชากู้แผ่นดิน จัดยิ่งใหญ่สมเกียรติ โดยมีพลเอกพิจิตร กุลวณิช องคมนตรีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เป็นประธาน และพันตำรวจเอกสุรโชค เจษฎาเดช รองประธานโครงการ ประธานคณะกรรมการการจัดงาน ผู้กำกับสืบสวนภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ ผู้ดำเนินการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนชาวไทยได้น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และร่วมเชิดชูเกียรติวีรกรรมอันหาญกล้าของวีรบุรุษเขาค้อ นักรบพระราชากู้แผ่นดิน อีกทั้งเป็นการส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ การท่องเที่ยวให้คนไทยได้รู้จัก โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า งานน้อมรำลึกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า และเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร และเชิดชูวีรกรรมวีรบุรุษเขาค้อ นักรบพระราชากู้แผ่นดิน จัดได้อย่างยิ่งใหญ่ สมเกียรติ มีแขกผู้มีเกียรติ นักธุรกิจ และเหล่าคนดังในแวดวงกีฬาหมัดมวย อาทิเช่น เขาค้อเขาทรายกาแล็กซี่ ชนะสงคราม ปอเปาอิน หงาคาราวานซ่าหมาวอ และเหล่าศิลปินนักร้อง และนักร้องหน้าเหมือน รวมทั้งประชาชน เหล่าบรรดาทหารผ่านศึก ต่างเดินทางมาร่วมกิจกรรมกันหลายร้อยคน และชาวเขาชาติพันธุ์ต่างๆ มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก ภายในงานมีพิธีถวายสักการะ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า คุณพิมล สัตบุตร ผู้ช่วยผู้ว่าการภาค สามสามห้าศูนย์ ลอตเตอรี่สากล ได้กล่าวถวายอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า จากนั้นพลเอกพิจิตร กุลวณิช และผู้ร่วมพิธีได้ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เทิดพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร ต่อด้วยเพลงต้นไม้ของพ่อ ตามด้วยพิธีการมอบโล่ให้แก่ผู้สนับสนุนการจัดงาน จากนั้นทางผู้ร่วมกิจกรรมได้มีการร่วมกันถ่ายภาพ ร่วมกับพลเอกพิจิตร กุลวณิช องคมนตรีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เป็นอันเสร็จพิธี
บันเทิงพื้นบ้าน วัฒนธรรมท้องถิ่น วิถีชีวิตของชุมชน เทพบันเทิง ติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า แปด เก้า หก สาม สาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด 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 ศูนย์ เก้า เจ็ด
จากวิถีชีวิต ของชาวบ้าน ผ่านความเชื่อ ศาสนาและวัฒนธรรม สู่ความบันเทิง จนเกิดเป็นศิลปะ วัฒนธรรมไทยทั้งสี่ภาค จากรุ่นสู่รุ่น กับสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม